สวัสดีครับผมลุงหลอด FC มาเบิ่งหางบั้งไฟสอราชวงศ์ครับ
งามบ่
งามเป็นงามครับมื้อนี้ สุดยอด หางงามครับ คือหาเห็นหางสองบั้งมื้อนี้มาถึงสองบั้งบ่แน่ใจ สอราชวงศ์ สอราชวงศ์เพิ่งสองบั้งครับ โอ้มื้อนี้มาสองบั้งครับมาให้กำลังใจครับ สอราชวงศ์กำลังแย่รูนะครับ ซอยรุ่นซอยเชียร์กันครับ สองบั้งครับ งามงามเลยมื้อนี้
เออ มันได้สามขวดไปเพิ่ม เพิ่ม มันได้สามขวดเอามาอีกขวดหนึง
งามทั้งสองบั้งครับ มารอลุ้นซอยเชียร์กันมื้อนี้ สอราชวงศ์ครับ หางครับ หางงามทั้งสองครับ กำลังเตรียมตัว บั้งแรกแย่รูแล้วครับ บั้งแรกกำลังแย่รู สอราชวงศ์ครับ มาซอยลุ้นซอยเชียร์กันครับ โชคดีโชคหมานครับ ซอยเชียร์ทั้งสองบั้งครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ